สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถอ่ารถเทรลเลอร์นะครับรถเทรลเลอร์ ไว้จะลากอ้อยลากมันนะครับตัวนี้ เราจะรีวิวกันในเบื้องนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับคันนี้จะเป็น อ่าเทรลเลอร์เหล็กทั้งคันนะครับตัวนี้ เหล็กเหล็กรางหน้าสี่ทับหน้าสามนะครับเป็นล้อยางไม้ทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้เอาใส่ยางไว้ยางละเส้นก่อนนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าออกไปก็ใส่เป็น ล้อยางคู่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น ความกว้างนะครับ ความกว้าง นี่นะครับ นี่จะเป็นความกว้างเมตรเมตรแปดสิบห้านะครับ ความกว้างเมตรแปดสิบห้า แล้วก็ความยาวความยาวตัวนี้สามเมตรห้าสิบนะครับ อาจจะเบิ่งความสูงก่อนนะครับเดี๋ยวเทียบกับตัวผมก็ได้นะครับ ครับสำหรับความสูงเทียบกับตัวนะครับ นี่เขาถอยหลังกล้องนี่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกำลังขึ้นง่ายๆครับ นี่นะครับ แต่ความสูงกำลังพอดีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากเอาไปใส่เพิ่มอีกนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ นี่ ทางร้านก็เฮ็ดเป็น นี่นะครับเดี๋ยวกันฮึบจ้ะ นี่ทางร้านก็เฮ็ดเป็นเหล็ก เหล็กไว้จะใส่นะครับ นี่ ทุกล็อกนะครับ นี่ทุกช่องนะครับ นี่ เหล็กไว้จะใส่ไม้นะครับให้เอาขึ้นไปอีกนะครับไปเฮ็ดให้ได้นะครับ สำหรับที่ทางร้านเฮ็ดแบบนังซีมาให้แบบว่ามีทางเลือกนะครับ หนึ่งก็เฮ็ดมันขึ้นง่ายนะครับสองเราสามารถใส่ไม้สักหลักก็ขึ้นสูงได้อีกนะครับ นี่รับน้ำหนักได้ครับเจ็ดตันสิบตันได้ครับตัวนี้ นี่นะครับ เออ พายเบื้องรอบคันนะครับ ตัวนี้ นะครับ รอบคันนะครับ ก็ดีเป็น สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน นี่จะเป็นยางไม้นะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ ตัวนี้ เชิบ นี่นะครับนี่ข้างหลังนะครับ นี่ครับก็ดามให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ดามให้นะครับ ทั้งใต้ดามเชื่อมทุกจุดนะครับ นี่ จังเลยตัวนี้ก็เชื่อมให้ทุกจุดนะครับนี่ นี่ตัวนี้ครับนี่เชื่อมให้นะครับ ทุกจุดนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมนะครับ นี่แล้วก็ทางไหนพร้อมนะครับ เชื่อมให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับอันนี้จะเป็น เหล็ก เหล็กล้างหน้าซีนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกคันนึงนะครับ นี่ สินค้าอีกตัวนึงครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กล้างหน้าซีกันนะครับ เป็นล้อคู่ยางไม้ซีเส้นด้วยกันนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เฮ็ด เฮ็ดหมายว่าแบบโหลนนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ ใส่แบบลายขวางได้ลายตรงได้นะครับถ้าใส่ลายตรงเขาก็ใส่ใส่ไม้สักหลักนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นลายขวางนะครับลายขวางเขาก็เฮ็ดให้เป็นแบบสองก้อนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับสองก้อนก็ใส่ไม้สักหนีตัวนึงนะครับแต่ไม่ให้เป็นสองก้อนได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับจะเป็นล้อคู่นะครับ อ๋อคู่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่ยังไม่ใส่ยางไว้นะครับลูกค้า ตกลงเอาแล้วเขาก็ที่ใส่ให้นะครับเช็คความเรียบร้อยนะครับตัวนี้ อ่าแล้วอีกคันนึงนะครับนี่ อันนี้เป็น เหล็กล้างหน้าหานะครับหน้าหาทับหน้าซีนะครับตัวนี้ หน้าหาทับหน้าซีครับตัวนี้ ขนาดนะครับขนาดตัวนี้ ขนาดตัวนี้สองเมตรนะครับความกว้างสองเมตรความยาวสามเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ ตัวนี้ลูกค้าไปกับพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้เป็นยางขอบสิบหกนะครับ เดี๋ยวจะเทียบความสูงให้เบิ้งนะครับว่าเออมันสูงกว่าโค้นลายแบบไหนนะครับ ขออนุญาตนะครับเด้อนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับความสูงครับ ก็ถือว่าสูงไล่เลี่ยกันกับตัวนั้นนะครับ ไล่เลี่ยกัน นี่นะครับก็ถือว่า สูงไล่เลี่ยกันนะครับขึ้นอ้อยง่ายๆขึ้นมันง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าทางร้านนะครับก็มีไว้บริการนะครับวันนี้เขาก็ถ่ายเบื้องโดยรวมนะครับ ว่ามีอย่างแน่เนาะนี่นะครับ มีพวกโรตลอกโรตเตอรี่ของมือสองนะครับผาน ผานนะครับนี่ผานบุกเบิกผานพวนนะครับก็มีนะครับ เป็นเทรลเลอร์มือสองก็มีนะครับนี่ เทรลเลอร์มือสองของไม้ก็มี นะครับไปทำบริการลูกค้านะครับ นี่อันนี้เป็นรถรถรถไถนานะครับรถไถนาเดินตามนะครับ ว่างๆก็จะมารีวิวเป็นรายคันให้เบิ้งนะครับของรถรถไถนานะครับนี่ เชิบ นี่นี่เป็นรถรถรถกระบะให้ก็เป็นกระบะซิ่งนะครับตัวนี้ ในข้างหลังจะเป็นเทรลเลอร์ของอีโก้งนะครับนะ สองสามคันนะครับเทรลเลอร์ของอีโก้ง นี่ครับ เนี่ยผ่านทั้งของไม้ของมือสองนะครับ เครื่องปลูกออกเครื่องปลูกอ้อยนะครับอีแตนกับมีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ แวะเข้ามาเลยนะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ อยู่บ้านหนองสำราญตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ อ่าทางร้านก็อยู่ตรงข้ามวัดชิโนรสนะครับ ค่าในเสื้อเข้ามาอยู่คำว่าร้านคำว่าทรัพย์รุ่งโรจน์ก็ได้นะครับแต่ที่ขึ้น ร้านเขาใน Google Map นะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปด นะครับ ค่าท่านใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พร้อมนะครับ เพื่อได้เออมาเบิ่งสินค้าของทางร้านนะครับ ทางร้านก็สิอัปเดตสินค้าให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมอ่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ